ถ้าเบสได้ที่หนึ่งผมจะวิ่งรอบหมู่บ้านเลยครับ นี่ ขอแค่แบนกับซิกอย่าเพิ่งแพ้เฮ้ยซิกซิกขาดซิกสองตัวซิกซิก
คลิปนี้เบสมาแข่งเกม Golden Spatula กับพี่ๆสตรีมเมอร์อีก หก ช่องนะครับ จะเป็นยังไงไปดู
สามสองหนึ่งไปวัดใจครับเจ็ด Street Demon ครับแพ้คือแพ้เลยครับโอ้โหแล้วไปเจอที่หนึ่ง โอ้โหไปเลยไหมครับโอ้เหลือสองครับมา ไหวไหมไหวไหมไหวไม่ไหว เย้ ตอนนี้คือแบบโอขาดเซตขาดเซตสามตัวสี่บาทสองดาวสี่บาทสองดาวไม่เอาเซตละกัน เซตน่าจะไปต่อยากครับเนโกะน่าจะไปต่อยากครับเบสต้องผ่านให้ได้นะเว้ยเบสถึงจะมีตังไปโลนะผมขอแค่แบนกับซิกอย่าเพิ่งแพ้ อย่าเพิ่งแพ้ ได้โปรดอย่าเย้ถ้าเบสได้ที่หนึ่งผมจะวิ่งรอบหมู่บ้านเลยครับนี่ เฮ้ยซิกซิกซิก ซิก ขาดซิกสองตัว ซิก ซิกซิก ซิก
ชนะแล้วเบสเกมนี้ แล้วเบสเมมนะไม่คุยไม่อะไรกับใครเลย
ประมาณหนึ่งพี่ประมาณหนึ่ง
ตอนผมเวลสามเจอน้องเบสเวลห้าผมก็ฮะใช่เกมเดียวกับกูปะเนี่ย
อุ๊ย
เอ้าเรียบร้อย
เฮ้ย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 
เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยถ้าลูกมาต่อดวงนะถ้าลูกมาต่อดวง
เฮ้ย
ไม่คือประเด็นคือไอออโรล่าของคุณทามมันยืนอมตะบ่อยมาก
การเพื่อนๆก็คงจะเห็นสตรีมเมอร์หลายคนใช้กันไปแล้วนะครับ
นั่นก็คือชิบิเคนะครับที่เพิ่งมาใหม่เลยทุกคน โอ้โหอลังการมากๆ คนดูรีบไปจัดกันเลยครับ คุ้มจริง
สวยจริงๆครับเนี่ยดูดิโอ้โหเบอร์ไปป่ะโอ้เปลี่ยนสีได้ด้วย